ยังไม่กินโตอยู่
มาปาดูได้ มาปาดูได้มาปาดูได้มาปาดูได้
โอ้ยเบียวอ่ะไอ้เหี้ยเบียวแตกไอ้สัส
รถไฟเวทมนต์เอ็นโมไฟ
อุ้ย
รถไฟพอไปเจออะไรต่าง
เดี๋ยวดิ
มาปาดูได้
โอ้ยน่า อุ้ยกูเจอตุ๊กตาน่ารักมากเราใส่อันนี้เข้าไปแหละ
โอ้ดู
มาปาดูได้
อย่ามานะ อย่าเข้ามา อย่าเข้ามานะ
โอ้
อย่าเข้ามานะ
ไม่ตรงแล้ว อะไรของมึงกันเนี่ย
อย่าเข้ามานะ
เอ้ยอย่าเปิดฟิเนียนติเมดิ
เฮ้ยโถสกิปปี้งอนพี่ทำไม
อยากได้ตุ๊กตามาที่ต่อซื้อให้หน่อยดิ
กูไม่มีตังค์ ต่อให้มีก็ไม่ซื้อให้หรอกครับโอ้มันไม่มีใส่เวทหน้าหรอกกลัว
ใส่เวทหน้าหล่อ
แบ็คแบ็ค โถคือแม่
อีอะไรมันก็อ้างว่าอีเต็งเป็น
แบ็คแบ็ค
โอ้ย
กูชอบเสียงขำไอ้ซินจัดไอ้เหี้ยไอ้ซินแม่งขำแล้ว
เฮ้ยสัตว์เปิดตีนมาแบ็คแบ็ค
เอ้ยอย่าทำกู
ชอบเสียงขำ ชอบเสียงขำไอ้ซินโนโน
เอ้ย
โอ้โอ้โอ้เหี้ยเหี้ย ปัญญาอ่อนเลย
ตีนมันจะปล่อย
เมื่อคุณมันเป็นเกมเปี่ยว
มันนะ ไอ้สัตว์เดี๋ยวเข้ามา
เสร็จกู ไอ้ซู เทค
อย่าเข้ามานะ
อืม
อย่าเข้ามานะกูแบ็คแบ็คจริงด้วย กูแบ็คแบ็คจริงด้วย กูแบ็คแบ็คด้วย อ่ะกูให้โนกูดาวแล้วโอ้ยโอ้ย ไม่มีแทงใคร
ไปไปไป ไป
โอ้
ทำไม่ได้เลย ปรับลงได้เลยมันจะได้สนุกสนุก
หากลัว
สนุกที่สุดมึงมาสู้กันในห้องน้ำไหม
ของโนกูดาวด้วย
ไม่เว้ย เสียงกินโอ้ย กูหนีกูหนี ปืนกูหนีเลย เชี่ยอะไรสัตว์ลงดังบับ เชี่ยลงดังไอ้เวนไว้อะไร มึงอยากโดนโทษ มึงอยากโดนโทษยืนนำจริงใช่ไหม โทษยืนนำ โทษยืนนำ
มาตโมอากาซึ่งใดเด
อยากมานะ
มาตโมอากาซึ่งใดเด
เข้ามา
เฮ้ยมึงหยุดดิ
อะไร
หยุดทำเรื่องชั่วร้ายได้แล้ว
ทีนั้นทีนั้นหนึ่งทีนั้นหนึ่ง
โอ้ยเหี้ยกูไม่ได้แล้วตัด ลงรถไฟ โอ้ย
มันด้วยมัน
น่ากลัวจังเลยโอ้ย
โอ้ย
กูจะแตก ที่เผลอ เล่นด้วยเล่นด้วยเล่นด้วยแต่เล่นไม่เป็นนะ อยากให้มาไม่
วันนี้
มึงเหรอ อ้า อ้า โอ้ยมันจะเกี่ยว
ไม่เต็มไม่ตาย
อะไรวะ
ตายไม่ตายเนี่ย
แป๊บ
เนี่ย
กูจะตายแล้ว
เดี๋ยวกูช่วยเองไอ้ข้าวเดี๋ยวกูช่วยเองไอ้ข้าว
ไม่บอก
โอ้จิกนำยิง โอ้จิกนำยิง
กูก็มีปืนด้วยไอ้บ้านลูกโป่งไอ้สัตว์
ปืนเก่าเลย แบ๊ก แบ๊ก ไหนมาไม่สัตว์ มึงโดนเหี้ย
อุ้ย อ้าว
อี
ไอ้เหี้ย
ทำไมกูเนี่ย
ไอ้จิน ไอ้จินมึงคอยดูโนบาระด้วย
ตายซะ
โนบาระเลยโนบาระเลย
กูจะแก้แค้นให้เพื่อนรักกู ตายแน่
อ้าวไอ้เหี้ยของกูเฉย หัวกูรู้ไอ้สัสไอ้เหี้ยหัวรู้
มึงรู้ป่ะอะไร มึงรู้ป่ะอะไรน่ากลัวที่สุดอ่ะกูเปิดร่างสองไง โอ้ปัญญาอ่อน
ไอคิวเรามาดูกันมาฮิโตะปะทะมโหรากะ
เอาไว้
มาดิ
เหี้ยโดนกูดังเลยเวน โดนกูดังแน่
กูโดนสอย
อืมอืม
โดนกูดังกูดัง
โอ้ไปเหี้ย
อย่ามาขวางทางไอ้น้อง อย่ามาขวางทาง
ไอ้นี่ขี้ขวางอีไง
อย่ามาขวางไม่ก่อนเลย
เอาเอา กูโดนแล้วกูโดนคนเดียว
โดนกูแปด
กูตาย
อืม
ตายแผลหมดพวกไฟกูน่ารักมากเลยอ่ะ
สัตว์แล้วมึงโดนกูแป๊บเอ้ยเดี๋ยวมึงโดนกูดังไอ้เวนรอก่อน
อืม
โอ้กูเล่นแบบอะไรดีวะ
อุ้ย
น้องกูดังอ่ะ
เล่นใจเธอได้ไหม
เดี๋ยวแม่งก็ตายแล้วแหละ
เฮ้ย
มึงอยากโดนรถไฟชนใช่ไหมถามแค่นี้แหละ
เอ้ยไอคิวกับอาณาเขตไอข้าวช่วยกูด้วย
วิ่งกูดี วิ่งหากูก็ได้
ไอ้ข้าวตัวกูติดกับไอคิวไอ้ข้าว
น้อง
ตัวกูไปไหนเนี่ย เอาตัวกูหายตัวกูบ้า
มึงอยู่นี่ โอ้ย
เอ้า
ไอ้
ตัวกูบ้า เอ้าจะไปไหนเนี่ยตัวบ้าเอ้า
เล่นดงกูดังดงกูดังไม่ต้องเล่นมึงอ่ะ
แป๊บนึงนะพ่อกูโทรมา
นะครับ
มึงจะบิงมาทำไมวะเฮีย
ไอ้ข้าวมึงบิงแล้วตัวกูติดกับไอคิวเลยไอ้ข้าว
ต่อยกูไหม
มึงบิงแล้วกูบ้าเลยเฮีย
เราพี่
กูขอโทษเพื่อน
น้องคิวใหญ่ น้องคิวใหญ่
เฮ้ยเพื่อที่จะแก้ปัญหาของทั้งเซิร์ฟมึงตายหาแม่งทั้งเซิร์ฟเลยรวมถึงกูด้วย ดินมึงอยู่เฉยๆดิกูทำให้ ไอ้ดินไอ้ดินตัดดิน
อยู่ อย่าไปเป็นกู
ให้
อย่าไปเป็นกู อย่าไปเป็นกู
ตัดเอ้ยถ้ากูไม่ได้ขึ้นพวกมึงก็ไม่ได้ขึ้นนั่นแหละวะ
มันเหี้ยอะไรอ่ะ
ไม่ไหว
มึงทำอะไรเพื่อนกู โอ้ มึงทำอะไรเพื่อนกูทำอะไรกูทำอะไรกูทำอะไรกูมึงทำอะไรกูทำอะไรกูมึงทำอะไรกู มึงอะไรมึงอะไร มึงอะไร
มึงทำเลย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 มึงทำอะไรเพื่อนกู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 
กระต่ายกี่ตัว
ไม่ไหวแล้วนะเว้ย ไม่ไหวแล้ว ไอคิวไม่ไหวแล้ว
เอามาเลยครับ
ต่อยใครวะน่ะ
มันจะเข้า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 
มึงอะไรมึงอะไร
กูค้าง
เดี๋ยวมึงเจอกูไอ้เหี้ยกูแบ็คแฟต
แบ็คโฮ แบ็คโฮ
ที่พ่อกูโทรมา
เออ
กูก็
อะไรกันเนี่ย
อุ้ยกูตายดีกว่ากูเปลี่ยนไปใช้ตัวอื่นดีกว่าวะ
โอ้ดัง
เฮ้ยพวกเอง เขามีอะไรจะถ มึงอยากให้กูสแปมผ่าโลกไหม
ไม่เอาไอ้เหี้ยกูเคยลองแล้วเอ้าไอ้ข้าวกูค้าง
ไม่เป็นไรเดี๋ยวกูช่วย
เอ้า เออ
เฮ้ยเกอร์โยกเว้ย
เอา infinite cooldown มา
เกอร์โยกใส่ไม่โดนผมเกอร์โยกใส่
กูถอดละเอ้านี่ cooldown ให้กูดี ไม่แฟร์ว่ะ
กูเล่นนะเพราะนั้นกูหลับไหลดีกว่า
ชิบหายเลย
คือมึงมีตังค์ขนาดนั้นเลยเหรอ แบบซื้อกูเห็นเล่นเซิร์ฟฟรีบ่อย
ไม่มันฟรี ไอ้เหี้ยไอ้คิวมันได้ไอ้ข้าวช่วยด้วย ไอ้ข้าวไอ้คิวมันได้ ไอ้ข้าวช่วยกูด้วย ไอ้คิวมันได้ ไอ้คิวมันได้เจ็ดเจ็ดเจ็ด ไอ้คิวมันได้เจ็ดเจ็ดเจ็ด
โอ้ย กูไม่เป็นไรเว้ย กูเข้าแบบแล้วกูกระตุกเลยอ่ะ โอ้ย ไอ้เนี่ยไอ้กูโดนกระต่ายร้านตัวใส่ใส่วะไอ้ของที่แบบ
สับตีนมึงไม่รอดหรอก อ๋อไอ้สัตว์
เฮ้ย
กูไม่ปล่อยมึงไม่หรอกไอ้
เอา ulti บัก
ไอ้เหี้ย
เองนะ
หนึ่งสองสาม
勘違いするな。
กดพร้อมกันเลยปะ
勘違いするな。
ที่โทรมาไม่ได้โทรศัพท์แต่มันกดอย่างเร็วเลย
勘違いする
อะไร อะไรพี่ชาย
動揺している。動揺している。
นอนไม้ตีนะ
แป๊บนึงแป๊บนึง กูกดก่อนเลย
เอาอันตีมา
Lend me some of your energy!
ยังไม่ได้ตีเลย
โอ้ย อะไรเนี่ย
ตีรอ
Please! Lend me some of your energy!
แน่ๆเลย
พี่ชายน้อง